แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 65 ครับฉบับที่ 8 แล้วจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งก็จะมีหลายจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะครับแต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไปรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับท่านผู้ชมครับมีการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถึงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับผมมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 65 ครับ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะครับผมในวันที่ 10 กรกฎาคม 65 นะครับจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนะครับผมภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังครับผมอันนี้คือในวันที่ 10 กรกฎาคม 65 ก็คือวันนี้นะครับส่วนวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 65 นะครับ 11 ถึง 12 กรกฎาคม 65 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังครับ อันนี้ก็คือพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 กรกฎาคม 65 นะครับผม ส่วนวันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคม 65 นะครับ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบได้แก่นะครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ นี่ก็คือช่วงวันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคม 65 นะครับผม ซึ่งก็จะมีการแจ้งเตือนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 65 นะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงครับ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 65 ไว้ด้วยครับ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดครับผมท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นประกาศฉบับที่ 8 นะครับผมฉบับที่ 8 จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถึงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับผมมีผลกระทบจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 65 ครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยท่านผู้ชมช่วงนี้การสัญจรผ่านพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะครับระมัดระวังกันด้วยระวังถนนลื่นด้วยแล้วก็การจราจรที่มองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ